สลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ของสังคมตอนนี้ก็คือกรณีที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนหลังจากที่มีข่าวว่าทางตำรวจเนี่ยเตรียมประสานกับกองบังคับการอาชญากรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะวันนี้ทางด้านของปปป.อีกหน่วยหนึ่งนะท่านผู้ชมคะที่นำโดยท่านจรูญเกียรติบิ๊กเต่าวันนี้ก็ออกมาเปิดเผยว่าทางตำรวจเนี่ยก็มีการประชุมกันสาระสำคัญคือนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าแล้วตำรวจการทำงานเนี่ยจะเกรงใจใครหรือเปล่านะคะวันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะได้เปิดเผยเลยนะคะว่าทางคณะทำงานของบก.ปปป.ได้มีการประชุมหารือแนวทางการตรวจสอบคลิปเสียงของบรรดานักร้องเรียนหรือว่านักการเมืองชื่อดังที่มีการเรียกรับเงินจากนายวรัตพลหรือว่าบอสพอลหลังจากที่นายเอกนะคะสมมติว่าชื่อนายเอกแล้วกันเป็นคนขับรถของบอสพอลเนี่ยเอามือถืออีกเครื่องมามอบให้ตำรวจเรียบร้อยค่ะท่านจรูญเกียรติบอกเลยนะคะว่าคดีดิไอคอนตอนนี้ทางตำรวจรับนโยบายโดยตรงจากท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรและรวมไปถึงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะบิ๊กก้องจากสอบสวนกลางยืนยันว่าคดีนี้ไม่ต้องกลัวล่าช้าจะทำให้เร็วที่สุดและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เร็วนะคะต้องโปร่งใสต้องตรวจสอบได้ข้อมูลต่างๆที่มาจากแฟนเพจ Facebook หรือว่ากลุ่มช่วยเหลือต่างๆอะค่ะยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงแล้วก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแชร์ข้อมูลข่าวสารต้องระวังนะคะ
ประชุมเรื่องคลิปเสียงต่อ เดี๋ยวผมจะให้ปปท กับปปช
ข่าวลงข่าวลือต่างๆบิ๊กเต่าเตือนเลยว่า
นั่งดูด้วย นะ
ข้อมูลบางอย่างไปเร็วมากมีทั้งจริงและไม่จริง
ก็จะได้ มั่นใจว่า โปร่งใส
ยังไม่อยากให้ไปกล่าวหาใครว่าทำผิดแล้วเพราะทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์
นะครับตามนโยบายผู้ชาที่จะดำเนินการทุกขั้นตอน
ขอให้เชื่อใจค่ะให้เวลาตำรวจทำงานก่อนแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะวันนี้บิ๊กเต่าก็ให้สัมภาษณ์แบบมืออาชีพขอยังไม่เปิดเผยเพราะว่าหลายเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนเอามาบอกก่อนไม่ได้นักข่าวถามต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วมือถือเครื่องแรกของบอสพอลเนี่ยนะคะ
ให้มันตรงไปตรงมา ท่านเลขา ปปทท่านก็มาด้วยนะครับแล้วก็ ปปชก็มา ไม่มีละเว้นนะ ยืนยันว่า
สรุปว่าไอ้ที่เปิดแล้วดึงข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความคืบหน้าอะไรหรือไม่ทางตำรวจบอกว่าทุกอย่างอยู่ใน
เราไม่อยากจะให้ใครมาถามเราว่า ทำข้อมูลแล้วเชื่อมโยง ไม่มี
การทำงานแล้วก็อยู่ในแผนทั้งหมดแล้ว
ปปทกับปปชจะ
ส่วนคลิปเสียง
นั่งฟังดูด้วยผมให้นั่งฟัง
สมมติถ้ามันโยงไปยังนักการเมืองจริงเนี่ยนะคะการจ่ายเงินเทวดาตำรวจเนี่ยหนักใจหรือเปล่าบิ๊กเต่าประกาศเลยว่าไม่หนักใจ
ไม่หนักใจไม่หนักใจเพราะเราจะจับเทวดา
ผมจะไม่ละเว้น ผมจะจับเทวดามารับโทษค่ะ
ประชุมเรื่องคลิปเสียงต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ปปทกับปปชนั่งดูด้วย
อันนั้นจะได้ข้อเท็จจริง
นะก็จะได้ มั่นใจว่าพวกผมโปร่งใส นะครับตามนโยบายผู้ชาที่จะดำเนินการทุกขั้นตอน ให้มันตรงไปตรงมาที่สุดนะครับเดี๋ยวท่านเลขาปปทท่านก็มาด้วยนะครับแล้วก็ปปชก็มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลพร้อมกันนะครับ
แสดงถ้าพบข้อมูลใครผิดที่มีกระบวนการอะไรก็แล้วแต่เราสามารถดำเนินการทุกคน
ไม่มีละเว้นนะยืนยันว่าถ้าเราไม่อยากจะให้ใครมาถามแล้วว่า ทำข้อมูลแล้วช่วยเหลือคนอื่นไม่มีนะเดี๋ยวปปทกับปปชจะนั่งฟังอยู่ด้วยผมจะนั่งฟังอยู่ด้วยนะโอเค
หนักใจไหมคะ เพราะว่าคลิปเสียงนี้อาจจะมีบุคคลระดับสูงหรือรุกขเทวดาในพื้นที่ต่างๆ มาเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้
ไม่หนักใจไม่หนักใจเพราะเราจะจับเทวดาวะ
ไม่หนักใจประกาศจะจับเทวดานะคะแต่ย้ำนะทุกคนที่เกี่ยวข้องยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ
ครับ
และอยากให้จริงๆทุกคนต้องทำความเข้าใจบางคนคาดคั้นว่าทำไมตำรวจแบบอุบอิบอะไรหรือเปล่าไว้ใจได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันพูดทั้งหมดไม่ได้ไง
ครับ
มันเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนนะคะ
ในขณะที่ทางด้านคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับยืนยันว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ตัวคณะกรรมการเป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสคบโดยสิ้นเชิงซึ่งทางด้านนายชาติพงษ์จีรพันธ์อัยการอาวุโสในฐานะประธานกรรมการเป็นคนที่มีความซื่อตรงในการทำหน้าที่ที่ผ่านมาและตัวคณะกรรมการก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสคบทั้งสิ้นส่วนคณะกรรมการที่แต่งตั้งจะทำอย่างไรให้ประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานเพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าสุดท้ายบอสพออาจไม่ต้องรับโทษนั้นคุณจิราพรบอกว่าการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสคบก็เพื่อต้องการทำให้เกิดความกระจ่างทำให้สคบเกิดความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นจะได้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมา2ส่วนโดยเป็นคณะที่หาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุและอีกคณะดูเรื่องข้อกฎหมายที่อยู่ในการดูแลของสคบว่าต้องมีการปรับปรุงหรือว่าทำงานร่วมกับหน่วยงานใดบ้างเพื่อทำให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามเนี่ยครับนางสาวจิราพรบอกว่าสำหรับการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนเป็นงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพหลักซึ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำงานได้รวดเร็วมีการบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งในส่วนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.รวมไปถึงทางสคบก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมสอบสวนด้วยคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.และสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ดูแลกฎหมายเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่คุณจิราพรบอกว่าถึงความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาทางคณะกรรมการชุดที่ได้รับมอบหมายให้ทางอนุกรรมการ2คณะไปทำงานและได้รายงานกลับมาภายใน1สัปดาห์คุณจิราพรบอกว่าสำหรับเส้นทางการเงินนั้นปปง.ก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบซึ่งก่อนหน้านี้ได้เชิญทั้งตัวบริษัทอาทิ บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะครับแต่ว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จเพราะถูกจับกุมก่อนดังนั้นทางสคบจะไปทำงานร่วมกับสตช.ในการสอบสวนและข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังคณะกรรมการปปง.เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไปครับ
คือทุกฝ่ายตอนนี้ก็เร่งนะให้การตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าการร้องทุกข์กล่าวโทษจากกลุ่มผู้เสียหายรวมไปถึงคลิปเสียงแต่จะเห็นว่า ประเด็นของ The Icon Group เนี่ยมันขยายเป็นวงกว้าง
ค่ะ
นะมีทั้งดาราอินฟลูเอนเซอร์มีแวดวงเกี่ยวกับพระสงฆ์รวมไปถึงนักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะคะอย่างการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีการพูดถึงท่านว.วชิระเมธีในการไปบรรยายให้กับ The Icon Group เองเนี่ยคือหลายฝ่ายก็มองว่าวันนี้อยากที่จะให้ คิดพิจารณารอบคอบก่อนไม่ว่าจะเป็นการนำเหตุการณ์ต่างๆไปเชื่อมโยงเพราะว่าวันนี้ยังไม่รับการพิสูจน์ก็คงจะต้องรอสำนักพุทธที่มีการแจ้งเอกสารเนี่ยไปเจ้าคณะจังหวัดที่เชียงรายก็รอว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการเปิดประเด็นเรื่องนี้มีการพูดถึงอย่างไรบ้างเพราะว่าก็ไม่อยากที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็ความแตกแยกในสังคมนี่เป็นการเปิดเผยจากศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักวิชาการอาวุโสนะคะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็คือกลุ่มที่ผู้เสียหายเนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษและบางคนเนี่ยก็ไปชี้ว่าการที่จะไปออกรายการต่างๆเนี่ยพิธีกรผู้ดำเนินรายการเนี่ยไปเกี่ยวข้องหรือเปล่ามีเสียงเรียกร้องในโลกโซเชียลนะคะอยากที่จะให้คุณต๋อยไตรภพลิมประภัสเพราะว่าถูกดึงมาเอี่ยวเรื่องนี้เนี่ยเพราะหลายคนก็ไปขุดคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องว่าก็มีกลุ่มบอสเนี่ยไปออกรายการแล้วก็ไปสัมภาษณ์ในรายการบางสื่อเนี่ยมีการเปิดเผยถึงมูลค่านะในการจ่ายเขาเรียกว่าออกรายการเนี่ยก็ต้องจ่ายเงิน มูลค่าเป็นหลักแสนก็มีการบอกว่าอยากที่จะให้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดความเข้าใจผิดล่าสุดวันนี้ค่ะทีมข่าวท็อปนิวส์ติดต่อไปยังเลขาส่วนตัวของคุณต๋อยไตรภพนะคะบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยยังไม่พร้อมในการที่จะให้สัมภาษณ์ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบแจ้งสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
คดีนี้มันขยายวงกว้างไปเกี่ยวกับหลายคนจริงๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ในขณะที่ผู้เสียหายท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยเราทราบกันดีว่ายอดผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าคนมูลค่าความเสียหายอยู่ที่
ค่ะ
1,400 กว่าล้าน นี่เป็นตัวเลขกลมๆนะ แต่อย่างที่หมิวบอกไปก็คือจำนวนผู้เสียหายยังมาต่อเรื่อยๆ ล่าสุดที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะผู้เสียหายไปร้องคุณไผ่ลิก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ